รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากรางวัลเทพทองพระราชทานและโล่เกียรติยศในสาขารายการสร้างสรรค์สังคมดีเด่นในปี สองห้าห้าสอง และในปี สองห้าห้าสี่ สองพิธีกรของรายการวันนี้ที่รอคอยได้รับพระราชทานรางวัลระฆังทองรางวัลของผู้ทำคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยมีองคมนตรีเป็นผู้มอบโล่รายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้งและมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมในทุกด้านตลอดไป
อยากขึ้นฮอดบักหลาขึ้นฮอด เพลงเพลงบักหลาหลาย
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment.
ผมรักโปมากครับ
สนับสนุนโดยปูนตรานกอินทรี กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะชมพูนุชโรจน์สิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับผมกิติสิงหาปัตย์กลับมาพร้อมกับรายการวันนี้ที่รอคอยพบกับท่าน ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับเพื่อสานฝันของคนที่พลัดพรากกันให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้นะครับทาง ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี บรอดแคสติ้ง ดอท คอม นะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและช่วงหลังนี้เรามีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มขึ้นคือทาง Twitter นะครับแอดวันนี้ที่รอคอยครับ
สำหรับเบื้องหลังในวันนี้ค่ะพี่กิติเป็นเรื่องของการที่เราไปทำบุญทอดกฐินมหากฐิน
ครับ ครับ
มหากุศลที่บุรีรัมย์นะคะ
อืม ครับ
เราไปทำเสร็จละ
อืม
ก็เลยประมวลภาพงานบุญในวันนั้นมาให้ชมกันไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะคะพิงยืนอยู่ที่วัดตลาดชัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะมาทอดกฐินด้วยกันนะคะก็เป็นมหากฐินในวันนี้เป็นงานใหญ่ทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมว่างานวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนตามพิงมาเลยค่ะ อ๋อ เลี้ยวเลย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมกับของบริวารเหล่านี้
ปีนี้รวบรวมเงินทุกสายมาแล้วเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน สามหมื่นสิบเอ็ดบาทนะครับ
อ่าและก็มีเงินอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องชาวบ้านตลาดชัยใกล้เรือนเคียงที่ได้บูชาพระไตร รวมแล้วนะครับเป็นจำนวนเงิน สามแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับยอดเงินที่รวมยอดทั้งหมดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดบ้านตลาดชัยเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับ
ผู้ชมที่ติดต่อผู้ใหญ่มาค่ะโทรมาเนี่ย เขาพูดยังไงบ้างคะ
เขาก็ชมรายการคุณพิงค์นะครับ เป็นรายการที่ดีนะครับ มีวิสัยทัศน์และก็ อยากจะมาร่วมทำบุญทอดกฐินกับคุณพิงค์ที่นี่
อ๋อ จากการที่เราเนี่ยได้เชิญชวนท่านผู้ชมรายการวันนี้ที่รอคอยนะคะมาร่วมทอดกฐินมหากุศลณวัดตลาดชัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะวันนี้พิงค์ได้นำเงินที่ท่านโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยมามานะคะจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเก้า บาททุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะพิงค์ได้ส่งมอบให้กับทาง พระคุณเจ้าแล้วนะคะ
ขอให้ท่านทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญจงปราศจาก ทุกโศกโรคภัยมีความสุขกายมีความสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในหน้าที่การงาน มีความปรารถนาสิ่งใดอันถูกต้องตามคำลองธรรมแล้วขอความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายได้ปรารถนานั้นให้สำเร็จดังมโนรสปรารถนาทุกประการทุกท่านเทอญเจริญพร
สาธุ
ก็ขอให้บุญในครั้งนี้ ได้มีส่วนช่วยให้ท่านได้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคุณพิงค์ครับ
ค่ะยังไงพิงก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับเรานะคะขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ
ครับวันนี้เราจะช่วยคุณป้าต่อมมีของนะครับ ตามหาพี่น้องแปดคนนะครับ ที่คุณป้านั้นจากมากว่าห้าสิบปีนะครับซึ่งคุณป้าหนีมาเพราะว่ากลัวความผิดที่ตัวเองทำขึ้นโดยไม่ตั้งใจนะครับความผิดนั้นคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้าคุณป้าจะมาเล่าให้ฟังด้วยตัวเองนะครับช่วงนี้ ไปพบเรื่องราวของคุณป้ากันก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณป้าครับ
ป้าต่อมมีของวัย เจ็ดสิบสอง ปี ได้เก็บเรื่องราวการพลัดพรากกับพี่น้องไว้เป็นความลับตลอดมากว่า ห้าสิบ ปี โดยไม่กล้ากลับไปหาพี่น้อง เพราะกลัวความผิดที่เธอทำกับผู้ชายคนหนึ่ง หลังจากที่ออกจากบ้านมาป้าต่อมก็เร่ร่อนไปหางานทำตามที่ต่างๆ แต่ป้าก็ตั้งใจไว้ว่า หากวันหนึ่งที่ป้าพอเก็บเงินได้ ก็จะกลับไปหาพี่น้อง แต่ก็ไม่เคยมีวันนั้นเกิดขึ้นเลยในชีวิต บุญเรือนกันหริวัย สี่สิบเอ็ด ปี คือลูกสาวที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่มาตลอด เธอต้องทนเห็นความทุกข์ที่แม่เฝ้ารอคอย ที่จะมีโอกาสได้พบกับพี่น้อง หลังจากมีโอกาสได้ชมรายการวันนี้ที่รอคอย ความหวังที่จะทำฝันของแม่ให้เป็นจริง จึงเกิดขึ้น
คือคนที่ว่าหมดความหวังแล้วพอเจอรายการนี้มันเหมือนกับมีหวังขึ้นมาเพราะจริงๆแล้วมันมืดมนไปหมด
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาของโครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation นะคะ วันนี้โครงการนี้เขาจะออกไปช่วยเหลือใครที่ไหน เราไปติดตามชมกันค่ะ
สภาพบ้านเรือนที่น้ำท่วมมิดหลังคาตลอดสองฝั่งคลองในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีชาวบ้านหลายคนเลือกที่จะไม่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงที่รัฐบาลจัดให้โดยยืนยันที่จะไม่ละทิ้งบ้านที่อยู่อาศัยมาทั้งชีวิตและยอมที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตให้อยู่กับน้ำให้ได้เพื่อความอยู่รอดบางก็อาศัยอยู่บนชั้นสองหรือบนหลังคา บางต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ หลายคนกินอยู่กับน้ำมาร่วมเดือนแล้วและไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงจึงต้องตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก โครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation โดยคุณณัฐพลจุลางกูรกรรมการบริหารบริษัท Summit Corporation และประธานโครงการร่วมเติมน้ำใจโดยลงพื้นที่แจกถุงยังชีพให้ชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านเรือนซึ่งไม่สามารถเดินทางออกไปซื้อหาอาหารได้อย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาทุกข์ไปได้ชั่วคราวและหวังว่าเหตุการณ์ต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปในเร็ววัน สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดีปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ช่วงนี้เรากำลังจะได้ช่วยเหลือคุณยายต่อมมีของนะครับให้ได้พบกับพี่น้องถึงแปดคนนะครับที่คุณยายได้จากมาเมื่อครั้งยังเป็นสาวนะครับ เราพยายามอย่างเต็มที่นะครับให้คุณยายได้กลับมาพบกับ พี่น้องที่รักกันอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้ขอต้อนรับคุณยายต่อมแล้วก็คุณบุญเรือนลูกสาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายครับตอนออกจากบ้านนั่นอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้า
ค่ะตอนอยู่กับพี่น้องเนี่ยชีวิตเป็นยังไงคะ
สบายดีอยู่พี่กับน้อง
สบายใช่ไหมคะ จนอายุสิบสี่เลยใช่ไหมคะตอนนั้น
แม่เสีย
อ๋อคุณแม่เสียแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เสียประมาณสองเดือนก็นอนอยู่
ค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
จำได้จำหน้าได้ไหมคะ
อยู่ข้างๆบ้านนะ
อ๋อ
ไปในห้อง
ค่ะ
นอนหลับ
รู้สึกตัวแล้ว
ตื่นมาก็ เห็นผู้ชายคนนั้น
ค่ะ
ก้มหน้าหายาย
โอ้
ครับ
ทำไงต่อ
ก็ไปคว้าเอามีด
ค่ะ
ก็เสียบไว้อย่างนี้ แล้วก็ผลักมันหงายท้อง
อ่า ผลักไป
ครับ
มันก็หงายท้องลุกขึ้นได้ก็ลงบ้าน
วิ่งไปเลยคุณยายวิ่งไปไหม
ไปเลยประมาณตีสี่เนี่ย
แล้ววิ่งไปไหนคุณยายคะ
ไปทางรถไฟก็ประมาณโลกว่า
เห็นว่าผ่านป่าช้าด้วยใช่ไหมคะ
มีประชา
ไปถึงรางรถไฟแล้วยังไงต่อคะ
ก็เดินไปที่สถานีสถานีมันก็ไกลประมาณสี่โล
โห
เดินไปเรื่อยไม่กลัวอะไรแล้วผีสางไม่คิดจะกลัว
ไม่กลัวแล้ว
เดินตลอด
เอาตัวรอดก่อนเนาะ
เดินลูกเดียวให้มันไปก่อนถึงสถานีก็ประมาณสักสองโมงอ่ะ
ได้แล้วได้ขึ้นรถไฟไหมคะหรือว่า
ก็ เห็นเขาขึ้นก็ขึ้นตามเขา
เอ้าขึ้นไปด้วยขึ้นรถไฟไปไปไหนคุณยายไปไหน
จ้า ก็ไม่รู้เหมือนกันก็บอกไม่ถูกตอนนี้ก็ไป
คือตอนนั้นไม่รู้เลยไปตามรถไฟเลย
ไม่รู้จะไปทางไหนเห็นก็ขึ้นก็ขึ้นตามเขาไป
แล้วไปลงที่ไหนไปลงที่ไหน
แล้วเขา แล้วเขามาเก็บตั๋วก็ ไม่มีตั๋ว
ไม่ได้ซื้อ
บอกตังค์ไม่มี
แล้วแล้วในสถานีคนตรวจตั๋วทำไง
แล้วขอขอเข้าไป แล้วจะไปลงที่ไหนล่ะ เราก็ไม่รู้เราจะไปลงที่ไหนก็บอกถึงสถานีก็บอกให้ลงก็แล้วกันสถานีอะไรก็ไม่รู้จัก
อ๋อก็ลงสถานีต่อไปเลยแล้วกันใช่ไหมคะแล้วสรุปว่าที่นั่นคือที่ไหน
ก็ สถานีชุมแสง
ชุมแสงนี่คือนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์
อ่าก็สุดท้ายก็ลงที่ชุมแสง
แล้วก็นึกหิว
เออแล้วทำไงอะหิวแล้วอะต้อง
วันหนึ่ง ก็มีคนคนหนึ่งเขาเขาก็เข้าไปถาม ถามว่าหนูจะไปไหนเนี่ย
ถามว่า อ่า
บอกจะมาหางานทำ
ค่ะ
อืม
เขาจะจ้างเด็กเลี้ยงเด็กเขาก็เลยบอกเอาไหม
เอาไหมเอาสิเอาสิ
ก็ต้องตอบว่าเอา
<laughs> แล้วพี่น้องคุณยายมีแปดคนถูกไหมคะ
จ้ะ
วันนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยวันที่เกิดเรื่อง
อยู่
อ้าวแล้วแล้ว
อยู่นอนคนละห้อง
แล้วทำไมคุณยายไม่วิ่งไปหาน้อง
ไม่บอก กลัวกลัวลูกเดียว
ระหว่างที่หนีมาเนี่ยไม่ได้ติดต่อที่บ้านเลยใช่ไหมครับคุณยาย
ไม่เคยเลยไม่เคยติดต่อเลยแล้วก็ไม่คิดจะกลับไปแล้วก็ไม่
คือเพราะถ้ากลัวความผิดอย่างเดียวล่ะ
กลัวไหมคะกลัวใช่ไหม
กลัว
อ่า
ที่ไม่คิดคือกลัวใช่ไหม
กลัว
อืม
กลัวเขาจะรู้
โอ้นี่เป็นชีวิตที่ถือว่า สุดยอดนะฮะน่าเราต้องรีบหาเลยคุณเพียงอย่างนี้นะฮะ <laughs> ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ที่เราคอยก็หวังเหลือเกินค่ะว่าเราจะสามารถช่วยคุณยายต่อมหาพี่น้องให้เจอให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ ฮะ ครับเอาล่ะคุณเพียงต้องช่วยแล้วคราวนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะขอภาวนาให้คุณยายได้เจอกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ย
ทีมงานของเราก็พยายามเต็มที่นะคะเดี๋ยวเราไปดูการลงพื้นที่ของทีมงานกันค่ะ
อืม